การแรกนะครับ ที่เรามาร่วมกันนะครับ หลายภาคส่วนนะครับ มาร่วมกันในการพัฒนาพื้นที่ค้อน้อยของเรานะครับ เพื่อความสะอาดนะฮะแล้วก็เป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคตนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ จากภาคประชาชนก็จากประธาน ประธานเครือวันสองนะครับคุณพ่อนะครับโอเคครับต้องขอบคุณมากนะครับ ที่วันนี้เตรียมสำรับอาหาร น้ำมาให้นะครับ มาบริการนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำงานให้งานนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ทำงานด้วยความสุขนะครับ ร่วมกับประชาชนแล้วก็ทีมของสธด้วยครับ ร่วมกันทำงานร่วมกันนะครับ ต่อไปจะมีโครงการดีๆอย่างนี้ทำร่วมกันอีกเสมอนะครับ เพื่อพัฒนาดูแลเทศบาลเมืองของเราให้สวยงามและก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาทำความสะอาดหนองสระบอนบริเวณชุมชนเครือวันสอง เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่บริเวณหนองสระบอน ชุมชนเครือวันสอง นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาทำความสะอาด ลอกวัชพืชและปรับปรุงทัศนียภาพหนองสระบอน หนองน้ำสาธารณะชุมชนเครือวันสองโดยมีรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลที่เกี่ยวข้อง และชาวชุมชนเครือวันสองร่วมกิจกรรม เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดทำกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาทำความสะอาดลอกวัชพืชและปรับปรุงทัศนียภาพหนองสระบอน หนองน้ำสาธารณะชุมชนเครือวันสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคดูแลรักษาคุณภาพน้ำ ซึ่งเห็นได้ว่าจำนวนผักตบชวาและวัชพืชที่มีจำนวนมาก อาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงหน้าฝน สำหรับการดำเนินงานนั้น เทศบาลได้รับการจัดสรรเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ใช้ในการปฏิบัติงานแบบบูรณาการ โดยประสานงานร่วมกับภาครัฐ ประชาชน และจิตอาสาทุกฝ่ายในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งคาดว่าเมื่อกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ จะช่วยแก้ปัญหาแหล่งน้ำไม่ตื้นเขิน ระบบนิเวศในแหล่งน้ำดีขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำได้เต็มประสิทธิภาพอีกด้วย